น้องหนึ่ง มันยืนนิ่งนะ
บนหัวระวังวิน
เล่นให้ น้องหนึ่งชิดผมตัวหนึ่ง หน้าประตู มันเกินไปปะวะไอเด็กคนเนี้ย
หมดแล้วเหรอวะ
หมดแล้วหมดแล้วผมคนเดียวหมดแล้ว คนหกเหลือใครวะ
ไม่มีตัวหนึ่งกูยิงไปมันยังไม่ได้ไม่ได้ซ้ำนะ ตรงเนี้ยบ้านเนี้ย
บอทป่ะ
Watch out!
ถ้าคนหมดแล้วนะผมยิงสองตัวน็อกไปหนึ่งแล้วอีกตัวตาย เออคน พัน
ไปนั่งกันปะ
พันแก้วน้ำหมด ทำให้ มือไม่แข็ง โอ้ยลม น้ำหนึ่งพี่ไผ่ ไม่ต้องรีบ
ไปนานไปนาน
วันนี้ยิงยังไงให้คม <laughs> คำถามยากเลยด้วย ฝึกบ่อยๆครับ ฝึกยิงเป้ายิงเทรนนิ่ง
ตอบได้เท่านี้จริงๆนะ ฝึกบ่อยๆเท่านี้จริงๆแหละ
ไว้ ไว้ตอนผมไอเนี้ย
ร้อยเนี่ยมาดิพวกมึงมาดิ
โอ้ยมือเปียกรัวๆเลยวะ ไว้ตอนแบบผมว่างหรืออะไรเงี้ยแล้วผมทำคลิปมาให้ดูว่าผมฝึกยังไง
ไม่มีกิฟต์นะ
กำลังเดินไปก่อน คูณหกอ่ะไม่มีใครเอาทิ้งนะ
เอาเก็บไว้หน่อย
โอเค พี่โจคนนี้เล่นเจโรไหมเล่นเจโรเหรอเอ็มไฟชื่ออะไรชื่อโจครับ
ไม่ใช่นี่ทิ้งเลยก็ได้เดี๋ยวพี่เอาที่วิน
โอเค อยากให้ทำคลิปถ่ายมือตอนเล่นจัดไปครับเดี๋ยวรอก่อน ตอนนี้คอมผมมันมีปัญหา มัน stream คอมไม่ได้เลยเปิดกล้องไม่ได้ เออนี่พรสว่างเรื่องเกมไหมมีนิดหน่อยครับ หมดชุดนี้เท่าไหร่สองพันดูซีครับ เล่นสองนิ้วใช้เปล่าดูจากกลางสามนิ้วครับ
ตัวเปิดนะ ไปหน้า
บอส
ครับ สอง
เดี๋ยวน้อง
หลังบ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูเข้าไปปิดบ้านขวาเฮ้ยหน้าบ้านกู
เฮ้ยหน้าสะพานพี่ไผ่ เราไปสองแล้วเรือสองตัว มาใต้สะพานพี่ไผ่นะ
ใต้สะพานใต้สะพาน
เฮ้ยเกิดใต้สะพาน
ยิงผมยิงผมเพราะว่า
ใครยิงพี่ผมสวนให้อ่ะพี่ไผ่
เออ เดี๋ยวน้อง อารมณ์ตัวแทงมันเป็นอย่างนี้แหละไอ้เนี่ยแม่งเอ้ย
แบบไม่ได้สวนอะล็อกก่อนอะตัวแทงอะ
จะตายแหล่ไม่ตายแหล่
โอ้โหโซน
เดี๋ยวเสียงไม่ดังวีดเลยสัส
เฟิร์สเหลือวะเฟิร์สเยอะปะ
เฮ้ย โอ้โหไม่ยิงไม่พอปาไฟใส่ด้วย
มีใครเฟิร์สเยอะบ้างวะขอสักอัน
มีอันเดียว
เยี่ยมบ้านของลืมเลยโอเค
เอาเลยพี่ สามอย่าง
ไม่มีรถปะวะ
โกโก้โก้ ไปพาไดกัน
วิ่งมาไปหน้าเริ่มโดนมาได้นะ นะ
ใช่
มึงคิดว่ามันใกล้มากน้อง
มันมีคน
เฮ้ยคนนี้คิดตรงเปล่า
มีแล้วพี่ผมเล่นคลิปสามเหลี่ยมเก่า เดินหนีอ่ะพี่ไผ่
อืมอืม ขึ้นเขา
ต้องกินไก่ละโห
เสียงเท้าโคตรชัดอะนะฮะ
ผมบอกเลยว่าถ้าเฟสแคนเล่นกันครบตี้ยังไงกินไก่ เล่นสิบรอบก็กินไก่สิบรอบอะ
เล่นคนเดียวอ่ะ
เล่นคนเดียวก็ตายสิบรอบอะ
โอ้ฟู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 
อยากได้ปลาสามอะมีปะ
มีมี
อย่าเก็บนะพี่โจเก็บปลาไฟทิ้งนะ ขอนะปลาสามอะให้แท็กเกอร์ก่อน ไปหมดแล้วไม่มีต้องเก็บแล้ว
ไอ้เก็บเก็บบอลสามที่อะไรเนี่ย
มันจะพิ้วไง
กากโง่
เพิ่มความพิ้วอ่าตอนนี้ใช้คำว่าตากากกับผมเหรอ
มึงจะทำอะไรกับขยะเหรอ
ได้เล่นนะพี่ลาบ
ไหน ย่อความไหนอ่ะ
ตาว่าไปหน้าพี่โจก็เหมือนลาบนะทุกคน
ไม่แปรงฟันครบพันครั้งปวดปวดช่องท้อง
ไม่ใช่
อ่า
ก็กูคนอีสานไม่ได้กูหน้าหมดอะไร
อีสานเนาะคนไตเนาะ ถ้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์สวัสดีคนดูหกร้อยคนด้วยครับ ไอ้ยมีคนมีแล้วมั้ย น็อก บอท ไม่มีบักกี้อ่ะคันหนึ่งอ่ะ เอามาใช้ละกัน ขึ้นมา โอ้ยหนอไม่ต้องขึ้นละ ขึ้นมาสเกลสเกล ไปพี่ลง ผมขับ เดินเลย เขาเคลียร์นะเดินขึ้นมาได้ Come on พี่ไผ่ล็อกนะเดี๋ยวขับไป ทีมบ้านนะเรื่องฝั่งขวา
รอแป๊บ
เงียบอ่ะน่าอยู่นะสะพานอ่ะ เฮ้ยระเบิด
ไม่มีเลย
น่า
ยี่สิบสี่คน
คน
โทรศัพท์รุ่นอะไรครับ iPhone สิบสอง Pro Max ครับ
ถ่ายเหมือนให้ดูหน่อยคอมผมมีปัญหานะ ทำอะไรเกี่ยวกับกล้องไม่ได้นะตอนนี้ ได้แค่ดู stream เล่นเกม เดี๋ยวว่าผมไปทำคอม เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วยโคตรสวยเลย
บ้านล่าง
เดี๋ยวมา ระเบิดอีกแล้ว โหโคตรเหลี่ยมเก็บเฉย
แต่เขายิงเรือกู
พี่ไผ่อะ วันนี้จะเปิดช่วยเล็งไหมเปิดครับ
ตรงไหนวะ
นอน
น็อกละ
ไม่เวน
มันยืนนิ่ง
หัวระวังเวน
เอาต้นไม้วินทางขวา
เล่นให้ น็อก เหลือขวาผม หมด เคไม้โคตรคมอุ้ย
หลังหลัง
น็อกหมดนะอย่าวัดสุดนะ
วิ่งขึ้นช้าด้วย
จุกก่อนจุกเอา คนปลอดภัยสุดจะเป็นผมนะกับพี่โค้ก
กู
เออพี่โค้ก
ไอ้โจ้
โดน
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไม่งชุดเดียวผมหาย
เออโคตรคมอ่ะ
ยิงกูไม่โดน
พี่โจไปเล่นนะอย่าให้มันเดินขึ้นมา
อะไรนะ
ขอบคุณดาวสิบดวงด้วยนะครับขอบคุณมากครับตัวนี้ stream ผ่านอะไรดีอยู่
ไอโฟนสิบเอ็ดธรรมดาเล่น PUBG เล่นไหมครับพอได้นะครับไม่แย่ครับ
เห็นตัว
หลังหิน หลังหินบ้านมาฟ้า
ให้เดินเข้าบ้านแล้ว มันต้องเดินเข้าวง
เป็นในบ้านใช่ใช่
บ้านหลังไหน
วิ่งออกไปแล้วฝั่งนี้
Marked a location.
ตัวตัว
เราทีมบ้านมันดิ
นอกวง นี่ทำไม
ข้าม
เดี๋ยวน้ำมันจะหมด
อ่ารอกันอะ วงอ้อมได้นะมันอะ
จำให้ ตายแล้ว
ก็หาย
นี่คือตัวที่ยิงเราเมื่อกี้ใช่ไหม
เออ มันยิงเข้าแต่หัวนะ <laughs> ของจริงจัง
ยิงตรงเนี้ย
Watch out!
ยิงคมจังวะไอ้คนเนี้ยแต่ผมคมกว่า
เมื่อกี้กูหันหน้ามองโทนี่ตอนที่กูน็อกอะกูคานอยู่อะแป๊บเดียวโทนี่น็อกเลย
เรื่องผมเหลือหนึ่งอะ ตอนยิงกับตัวบนเนี่ยก็เลยน็อกไป
เป็นกูไอ้เหี้ยที่ตาย
ถ่ายไป น้ำมันหมดก็ต้องถ่ายแล้ว
ฉัน
เล่นฝั่งนู้น
ว่ายน้ำไปเลยก็ได้
มันเดินถึง
เหมือนเสียงแม่งดังขึ้นด้วยนะ
โหดกว่านี้ก็โปรแล้วครับเป็นเรื่องธรรมดาของคนใช้โปร แล้วผมก็ใช้อยู่
โดนแบนจริงนะมึง
Focus on the boss.
ลุมยิงบอสก่อน หมวดไหนมึงเนี่ย
เมโทรรอยัลไง
มีโทรมีบอสอ่ะ
มี
นี่
จังหวะแอบแฟนเล่น กด
แข่งรอบ grand final เขาให้ใช้มือถือตัวเองหรือ ใช่ครับมือถือตัวเองครับ นี่ครับจานไผ่ขอได้ไปทีนะปีนี้เฟสแคน จัดไปครับพี่พงษ์อนันต์เอาเต็มที่
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด แชร์
ลุย
Watch out!
ด้วย
เต็มแข้ง
ตอนนี้ปรับภาพไม่ค่อยเท่าไหร่
มีคนนะมีคน
เขาเลยสัตว์
มาส้มมาส้ม
แสงปรับเต็มครับไหนอะดูก่อน
Enemies ahead!
สามตัวอย่างน้อย
มองไม่เห็น
น็อกอยู่
มาน็อกมาน็อก เฮ้ยขอนะ น็อก ยู เอ็ม พี ใครอะ จากไหนวะน่ะ อ๋อเห็นละ
ขวา
Watch out!
นอนนอนนอน
ปีเนาะฮะ
ใช่ใช่ตรงนี้
Watch out!
เหลือทางซ้ายอะตรงสโมกอะ ตามซ้ำ ถอยถอย ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรง นี้สองตัว
Watch out!
มันเหลืออีกตีหนึ่งนะ
ยู เอ็ม พีแหละตาย
ตรงข้างเลย เหลือตัวเดียวเองเฮ้ยเหลือตัวเดียวฝั่งตรงข้าม ตัวไก่
อยู่หน้าพี่โคกกับมี
ไม่มีแล้วเหลือตัวเดียวไกล
หรอ อ๋อไม่ได้ยินเสียงวะ
เอากูมาเล่น มาเดินเล่น
คุยดิ เน้นคุย
อะไรนะ
คุยคุย
ไม่คุยอะไรนะคุย
แมป